กินข้างในยังรู้สึกว่าแบบ ได้บัฟดีกว่าเนี่ยภูเขาภูเขาของซอล่าป่ะน่ะ
ก็จะเห็นภูเขาทีไรนึกถึงซอล่าตลอดเลย
ไม่เหมือนจริงๆนะเว้ย
ไม่เอาของก่อนเลย
เฮ้ยระดับนี้ต้องใช้เหรอ
จะไม่เติมเลือดเลยใช่ไหม อย่างน้อยก็เลือดฟรีไง
เฮ้ยระดับนี้แล้ว เติมสิวะ
ยังไงก็เลือดฟรี Anjanath อ๋ออยู่แถวๆเลขสิบสองนู่นไปทางเลขสิบสอง แต่จริงๆถ้าบอสกดไอ้ mark ไอ้ตัวนั้นนะมันก็จะ mark ตัว quest ให้เลยตัวแรกอยู่ทางซ้ายทางขวาเลยไง
อืม
มัน mark ให้เลยเวล่ะ
ก็
ถ้าเกิดกดอ่ะ
มันเราต้อง mark เองไง
ก็ใช่ไงไม่ถึงอ่ะถ้ากดอ่ะมันจะ mark ให้ไหม
mark แต่ว่าตอนที่มันเป็นอะไรเอ่ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเป้าหมายเรามันอยู่ตรงไหนไง
โอ้ย แต่ที่สังเกตอ่ะมัน
ถ้ามันอยู่ขวาถ้ามันอยู่ขวาตลอดอ่ะมันก็โอเค
จากที่สังเกตอ่ะคือไม่เป็นตัวแรกเสมอ สำหรับ quest อ่ะเออ มันเป็นตัวที่เราต้องจัดการเสมอ มันอยู่ข้างล่าง ไปทางนี้ถูกไหม
เอาทีนี้ไม่มีใครมาอ๋อไอ้นั่นเข้ามาไม่ได้ไงไอ้ซันดับเบิลโออะ
มันแรงพอๆกันไม่ใช่เหรอ
แรงสองไงเราตั้งเป็นแรงสามไว้
เดี๋ยวไปทางไหนวะเราก็เดินมั่ว อ๋ออยู่นี่
ประเด็นคือมันลงบนบนหรือล่าง
อยู่ข้างล่าง เฮ้ยยุงอย่า โอ้โห
ถูกเห็นบอส
เฮ้ย
คือคือภาคนี้มันไม่มีไกด์แบบภาคเวิลด์ภาคเวิลด์คือแบบว่า ถ้าตามรอยเท้าได้หนึ่งร้อยก็เจอตัวแล้ว
อันนี้ก็ เปิดโปรไฟล์ เจอมาหน้ามันเนี่ยก็เปิดโปรไฟล์
ก็นั่นไงแต่หมายถึงแบบว่าเส้นทางที่เราต้องไปหามันแบบขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ย
มันมันก็จะมีลูกศรเราไม่รู้เพราะเราตั้งเพราะมีลูกศรชี้
มันเป็นไกด์มุมทองเลยเหรอ
เฮ้ยกันอยู่อ่ะ ยา
โดนจับ
ไม่โดน ไหว
ล้ม โดนหน้าเต็มเต็มที และกูก็ลืมเปลี่ยน skill อีกแล้ว
ไปไหนละ
มันหนี
นึกจะไปก็ไปเว้ย
มันกลัวเรา มันกลัวเรา
เอาเหนื่อยเหรอเห็นอยู่
อืม
อย่า
เอ้าตีไม่โดน
ตรง ดีนะระเบิดหมด อย่า ดีที่นอนอยู่
หัวแตก
เออโดนขึ้น ขาแหก
คำราม อื้อหือ เป็นไงเอกดาบเราแม่งกันไฟได้อะ
โอ้ยโดนกัด
ที่สุดแล้ว
เอ้ย ดีนะหลบก่อน เจอพลังขึ้นเต่า โอ้มองไม่เห็น นึกจะวิ่งก็วิ่ง เฮ้ย
หางขาด
พลาดอ่ะ
โคตรเท่ช็อตเมื่อกี้บอกเลย กระโดดขึ้นไปตัดหาง
มองไม่เห็น
แบบซะหน่อย
ว้าย
นี่มันดีกว่าภาค World ตรงที่ว่า ถ้าเราอยากกระโดดอ่ะเราแค่ใส่กำแพงเอาก็ได้
เกมนี้ภาคนี้พลิ้วพลิ้ว
อืม ต้องใช้ท่ากระโดดให้เป็นแบบ ให้ติดเป็นนิสัยอ่ะ
襲撃にご注意。
โหดาบกัน อื้อหือ กี่รอบแล้วนะ
เฮ้ยพ่นแล้วพ่นแล้ว จริงๆตอนพ่นอ่ะไอจังหวะนั้นเราก็คือได้ได้ตีฟรีนะบอกไว้ก่อน
ไม่รู้อ่ะกันมันหนีไม่อยากให้มันหนี
ไอตอนมันพ่นอ่ะคือเราจะได้ตีฟรีช่วงกว่ามันจะพ่นเสร็จอ่ะ เสียงอะไรซีซี ไอ
ไอ้มันมีมอนมา
ฟองน้ำมาเหรอ
เราไม่อยาก อืมฟองน้ำมา เด็กจะตายแล้ว
ฮะยังยังเลย
ยังเลยละมันจะตายแล้ว
เออเออเออคืออะไรเมื่อกี้มันไม่เห็นไงมันไม่ขึ้นไง
ดูมุมเราเราเห็นมุมขวาไง
เมื่อกี้มันเราไม่ขึ้นไง
相手が弱っています。
ขอลูดหางก่อน
เอาเลยเนี่ย
では。
ยังไม่ได้เก็บหางมาเลย
มันมันจับมันก่อนก็ได้
พอเป็นสองตัวนี้แม่งยากอ่ะเพราะว่าพวกอีกตัวนึงแม่งมาหล่นแทนไงแม่งชอบเป็นแบบนั้น
จับเลยนะ
อ่ะวางแล้วนะอย่าเพิ่งหนีนะ
เย่ นายได้ไม่ต้องเดินไปไหน
หน้ามัน เราไม่ทำร้ายสัตว์ใช่ไหมเราให้มันหลับมันไม่ตาย
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตัดหางมันด้วยไหมอะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่
เราไม่ทำร้ายทีท่านี่เล่นกูแน่เลยเห็นไลฟ์กูแน่เฮ้ยทำไมมึงทำร้ายสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์อันแสนเปราะบางเช่นนี้
เออ <laughs>